สวัสดีครับ ก้านกล้วยรถไถซิ่งครับผม <laughs> งานเข้าแต่เช้าเลย ลงไปเฮ็ดให้ปรับนา เจ้าของน่ะยังบ่แล้วอยู่ แล้วมื้อนี้ละ เสียงหอนโวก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  เหยียบคันเร่งเท่าใดแฮ่งหอน ตายแล้วว่าเป็นหลายแต่นอรถกูซะดอก คือจั่งดีๆ ซะดอก ก็เลยถามผู้รู้เพิ่น อันนี้ครับผม ได ลูกปืนได มันค้อนหรือมันหยัง เวลาหมุนเห็นบ่ เวลาเหยียบคันเร่ง วู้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  ที่จะไถบุ มันใหม่บัด 4,000 พุ้นนะ ซ่อมเอาเนาะ ส่ำนี้เนาะ แม่นบ่ หรือว่าจั่งใด พี่น้อง FC สาเหตุมันเป็นมาจากหยัง หรือผมล้างหลายบ่ หรือตึงโซ่ หรือตึงอันสายพานโพดบ่ ทีแรกนึกว่าเป็นนำโบ นึกว่าโบดัง โอ้ย เฮ็ดเสียเงินหลายแท้เนาะ สันนิษฐานกัน สันนิษฐานครับ ทีแรกนึกว่าปั๊มพู้นแหล้ว เห็นเอาเด้อรถกูซะ <laughs> โอ้ย เมื่อยนำ ไคดอก ฮู้สาเหตุมันก็โอเคแล้ว เดี๋ยวหากินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งอะไหล่ ถอดแกะ ถอดไปให้เขาเบิ่งว่ามันเป็นหยังซะดอก เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวถอดก่อน สวัสดีครับ